ตรงๆนะผมไม่เห็นด้วยนะที่จะไอ้ไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้หมาขี้เลื้อนเนี่ยไอ้ลูกไอ้ลูกหมาเนี่ย มันบอกว่า อาเจรจาจบแล้วสงครามจบแล้วเดี๋ยว ไทยเปิดด่านได้แล้วเรามาค้าขายกัน มึงพูดเหมือนคนไทยเนี่ยเป็นขี้ข้ามึงเนาะไอสัตว์ มึงทำสารเลวส้นตีนเหี้ยอะไรพอเสร็จปุ๊บมึงบอกว่าให้เจรจาเสร็จแล้วเราเปิดด่านค้าขายหน่อย มึงพูดเนี่ยประเทศไทยเหมือนตัวตลกเลยไอสัตว์โอเคละคนขายชาติมันอาจจะรับปากมึงได้แหละ แต่กูไม่ใช่กูเป็นคนไทยกูไม่ใช่ตัวตลกไอ้เหี้ยมนึกอยากจะถีบหน้ากูก็ถีบนึกอยากจะตบกระบาลกูก็ตบเสร็จปุ๊บ สู้ไม่ได้ร้องไห้งอแงไปบอกคนอื่นว่าไทยรังแกเสร็จวันนี้ก็มาจะบอกคนไทยว่าเอ้ยเปิดด่านได้แล้วนะเราค้าขายนะไอ้เหี้ยมึงกูไม่ใช่โน้ตเชิญยิ้มนะ กูไม่ใช่เป็ดเชิญยิ้มนะมึงจะมาเล่นตลกส้นตีนฮุกควยอะไรกับกูเนี่ย ตลกไอ้สัตว์ไอ้พวกบ้าสองตัวเนี่ย กูบอกถ้าจะเปิดด่านได้นะ ไอ้สองคนพ่อลูกไอ้ตัวจังไรพวกมึงเนี่ยต้องกระเด็นกระดอนออกไปอยู่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ มึงจะต้องไม่ต้องอยู่กัมพูชาแต่ตราบใดที่มึงคุมบังเหียนอยู่เนี่ยกูบอกเลย อย่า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 คุยกันดีกว่า นิสัยสันดานเนี่ยอย่าคุยกันดีกว่าอืม แล้วก็ดูแล้วมึงจะรบกับกูรอบสามแน่กูดูทรงแล้ว มีรอบสามแน่